สวัสดีครับ ร้านลุงแดงเครื่องมือเกษตรจันทบุรีนะครับ วันนี้เช้าวันพฤหัสนะครับ มานำเสนอรถตัดหญ้านั่งขับครับ ตัวนี้เจ้ารถถังหรือเจ้าแบรนด์ Masao นะครับ ลองชมกันครับ ขับโดยนักขับจากอิตาลีนะครับ มิสเตอร์คาวกระดอวัวคนเดิม ดูความนิ่งความเงียบของเครื่องยนต์นะครับ สภาพรถพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์โรบิน ซูบารุโรบินนะครับ eh65 ครับ 22 แรงม้านะครับ สีสันพอใช้ได้ครับ ความหล่ออาจจะยังไม่เด็ดนะครับ แต่เรื่องเสร็จนี่เป็นที่หนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอดับเครื่องให้ดูก่อน นี่ ตัวนี้เป็นระบบสายพานฉุดเพลาตัดนะครับ อันนี้เป็นกะโหลกเพลาตัด สายพานอยู่ด้านหลังครับ เป็นเครื่องยนต์เพลานอนนะ ใช้สายพาน 3 เส้น สายพานขับเคลื่อน 1 เส้น และสายพานตัด 2 เส้นครับ ตัวนี้ขึ้นลงถาดด้วยระบบฟันล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดการทำงานของใบมีดของใบตัด control ตัวนี้จะเป็น2 control นะครับ ทั้งมือและเท้านะครับ อันนี้จะเป็นมือเป็นด้ามแต่งมาให้ด้วย แล้วก็ที่เท้าครับ ด้านขวามือ control มืออยู่ด้านซ้ายนะครับ ตัวรถใช้งานมา 500 กว่า 600 กว่าชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นคันเกียร์นะครับ นี่เป็นคันเร่ง ตัวนี้เป็น control ตัวนี้เป็นระบบ diff lock นะครับ ครับผม ชุดเดิมเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับผม ตัวนี้ได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ยางใหม่ขนยังไม่ร่วงเลยครับ เพิ่งลงพื้นครับ เพิ่งลงถนนเลยยาง ยางใหม่ตรงสเปคตรงรุ่นนะครับ ไม่ใช่ยางจีนนะครับ ครับผม เพจยังเพจเดิมนะ สนใจทดลองขับได้ด้วยตัวเองนะครับ ที่ร้านลุงแดงเครื่องมือเกษตรจันทบุรี เบอร์ติดต่อ 062-008-4456 สนใจงานซ่อมงานบริการงานอะไหล่ติดต่อได้ที่ Facebook เฟซนี้นะครับ ฉัตรฟิชโชจิโกโรแมนติก ตัวรถมีฝุ่นบ้างนะครับ เพิ่งไปวิ่งมา ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ